รบกวนเวลาชีวิต ปอ อรรณพ โอดทั้งวันเจอสายเรียกเข้า SMS แบบนี้ หลายคนคงเจอปัญหาที่มีข้อความปริศนาส่งมาบ่อยครั้งใช่ไหมล่ะคะ หนึ่งในนั้นคือเว็บพนันออนไลน์ เงินกู้หรืออื่นๆ จนต้องออกมาเตือนถ้ามีลิงก์ห้ามกดลิงก์เข้าไป และปัญหานี้ทางด้านนักร้องนักแสดงชื่อดังอย่างปอ อรรณพก็เจอเหมือนกัน ซึ่งหนุ่มปอได้ระบายผ่านสตอรี่ IG ว่า SMS และสายโทรเข้าเรื่องให้สินเชื่อกู้เงิน หรือเว็บพนัน หรือชิงโชคต่างๆ เป็นสิ่งที่รบกวนมาก บางทีโทรมาวันละหลายสาย เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เกิดจากระบบไหมครับ ที่ข้อมูลของผู้ใช้บริการไปอยู่ในระบบของเว็บต่างๆ ได้อย่างไรครับ ค่ายมือถือข้อมูลรั่วไหล ใครอธิบายได้บ้าง มีวิธีแก้ไงไหมครับ